มาคุณต่อดีกว่าต่อจาก part ที่แล้วเหมือนเดิมเลยยาวๆคุณตีก่อนเลยทีเนี้ยตอนนี้ wave หนึ่งร้อยเจ็ด ดูดิว่า part นี้เราจะไปกันได้กี่ wave ไปคุณยาวๆกดไปเลยยาวๆยาวๆฮะ ยาวๆยาวๆในเวลาที่ผมกำหนดไว้มันจะได้สักกี่ wave ตอนเนี้ยเยอะมากเลยคุณนี่ไอเกมไอเกมเนี้ยไอปกป้องปราสาทแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยคลิปแม่งโคตรเยอะเลย โอเคคุณ ดูวิดีโอต่อเลยคุณยาวๆบอกเลย wave หนึ่งร้อยแปด ดูที่เราจะได้สักกี่ wave คุณ ไปยาวๆตอนนี้ไอ้ธนูหลังป้อมผมหมวกแดงแล้วนะ เนี่ยมันต้องหาเวลามาเล่นเก็บตังค์เว้ยคุณ แต่ผมเนี่ยจะไม่เล่น wave ไงจะเล่นแบบ replay อ่ะมันก็เก็บเงินได้เหมือนกันแหละแต่มันก็ต้องกด replay ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บเงิน up นู่น up นี่เนี่ยมันเริ่มมันมันมันเริ่มตีเข้าบ้านผมได้แล้วนะ มันเริ่มไม่โอเคแล้วไม่ใช่ไม่โอเคเว้ยมันเริ่มยากขึ้นแล้วเว้ยอะไรประมาณนี้ผมก็ต้องไปเล่นไปเล่นนอกรอบเอาเว้ยเพื่อเพื่อจะได้มีตังค์มา up ของตอนนี้ wave หนึ่งร้อยเก้า โอเคคุณปล่อยของมาก่อน เนี่ยผมต้อง up ของจริงๆว่ะคุณ ถ้าไม่ up ของแล้วผม ตายหาแน่ โอ้โห wave หลังๆเริ่มนานแล้วคุณดูดิกินเวลามากเลย wave หนึ่งร้อยก็ปล่อยไปก่อนดิโหมาน้ำหมดแล้วอ่ะ ผมว่าผมเอาปืนใหญ่ข้างหลังป้อมออกดีกว่า มันยังไม่ work ว่ะ ผมว่ามันยังไม่ work ปืนใหญ่หลังป้อมออกใส่เป็นตัวนี้ไปโอเค แล้วก็ up อะไรดีวะเนี่ย ทำนี้ไหมนะ ไม่ไม่เงินไม่พอป้าป้าเงินก็ไม่พอ โอเคตอนนี้มันขึ้นไปสามสิบแล้วนะรัชเชลต่อเลยคน ยาวๆบอกเลย ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยว่ะเร็วๆดิ เออตรงนั้นแหละเออ ให้ไวครับให้ไว มานาก็จะหมดแล้วมานาลดอย่างไวเลยบอกเลยอย่างตอนเนี้ย กดหีบฮะ ได้อะไรไม่รู้โบนัสเหรอโบนัสโกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่บอสนี่หว่าเฮีย โอ้ โอ้โอ้ ตายหาแล้วไม่มีมานา โห แป๊บนึงคุณต่อเลยยาวๆ wave ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดผ่านไปแล้วสี่ wave อือหือ เริ่มละมันเริ่มละมันเริ่มละมันเริ่มเข้ามาใกล้ละ มันนาขึ้นช้าช้า โอ้โหตายห่าแล้วคุณแม่ง ผมว่าแม่งไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบเวฟแน่เลยว่ะเฮ้ย แต่อะไรคุณได้ไหนแค่นั้นแหละเราก็ต้องตัดย่อยๆมาอย่างที่ว่าผมก็บ่นแม่งทุกคลิปแหละว่า แม่งจะกินเวลามากเกินไปไง อะไรประมาณเนี้ยแม่งผมเป็นคนชอบบ่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก นี่คือดาว อะไรผมก็ยังไม่ได้ไปอ่านเลยนี่โบนัสทอง อ่านไม่ออกอ่ะ นี่อะไร damage ไม่รู้อ่ะ นี่ เอช พี บวกสิบ อ่า นี้ อะไรก็ไม่รู้ที่ผลิตยาเหรอ ต้องมาเล่นนอกรอบกันจริงๆแหละ ตอนนี้ผมเวลสิบสองเอง อ่า อัพกระจกแล้วกัน เอาไปก่อนคุณ เอาไปก่อนคุณเอาไปก่อนบอกเลยเอาไปก่อน แล้วก็ไอ้ทองนี่ล่ะแม็กแล้วผมว่าผมจะเอาโบนัสทองออกไป นี้หมื่นหก เอาไปก่อนคุณเอาไปก่อนคุณ อืมช่างมันไปต่อคนนู้นยาวๆหนึ่งร้อยสิบสอง ผมต้องเก็บเงินอัพไปตัวข้างหลังมั่งมั่งแล้วล่ะ จะถึงสิบเวฟไหมเนี่ยวันนี้ โบนัสโกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปล่อยไหมฮะยาวๆเนี่ยเห็นไหมคุณเนี่ยมันเริ่มกินเวลานานแล้วแม่งเริ่มเจาะเข้าป้องผมได้แล้ว นี่แหละประเด็น ไม่ถึงไม่ถึงแน่เลยยี่สิบเวฟที่ตั้งเอาไว้โอเคคุณ วิดีโอแป๊บมาคุณยาวเลยยาวๆบอกเลยต้องรีบหน่อย ถึงไหมครับเนี่ยจะถึงไหม ตอนนี้ เวลาก็เริ่มจะ หมดแล้วตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางนะคุณเวลา เฮ้ยต้องมันต้องรีบจบเกมมันยังไม่งั้นโบนัสโกหายป่าวะไม่รู้อ่ะ ตุ้ม เฮ้ยเฮ้ย หรือว่าเป็นเวลาอยู่แล้ววะ โหโคตรนานเลย ยาวเลยคุณยาวๆ อ๋อเป็นโบนัสในเกมนั้น นี่มันเริ่มเจาะป้อมผมได้แล้ว ต้องมาเล่นนอกรอบแล้วจ้าบอกเลยต้องมาเล่นนอกรอบแล้ว ต้องมาเล่นนอกรอบสักพักใหญ่ๆเลยอ่ะ อือหือคุณเอ้ย มันเจาะเข้ามาแล้วอ่ะ อือหือโอ้โหมานาหมด ผมเรียกมานา พีเอ็มสีฟ้า มานาหมดจริงว่ะ แม่งยากมากเลยคุณ อัพก่อนอัพพลธนูข้างหลังก่อน มันมีเงินอีก โอ้ยตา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 ย ไปต่อเลยคุณช่างมัน ได้ขนาดเท่านั้นด้วย นี่ไงนี่ไง ยาวๆคุณ level up มันสี่สิบแปดแล้วตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ wave หนึ่งร้อยสิบห้า wave บอสนะฮะ ผมว่าผมยังไม่ปล่อยตัวธนูตัวตัวทหารไม่ช่วยดีกว่า ว่าเราปล่อยทีเดียวเลย เข็นรถกันมากันใหญ่เลย โอ้ยมาแล้วบอสมาแล้ว นี่อ่ะตายให้หมดจ้า เฮ้ยวิดีโอมาว่ะไป อัพธนูข้างหลังก่อน ยังไม่พอ ต่อเลยคุณต่อเลย หนึ่งร้อยสิบหกยังทันอยู่คุณยังทันอยู่ยังทันเวลาอยู่ ผมก็อยากผมก็อยากอย่างที่บอกแหละไม่รู้คลิปไหนบอกไปว่าอยากจะเล่นให้มันนานๆเหมือนกันแหละคุณ แต่มันจะน่าเบื่อไปที่ถ้าเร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 าเล่นมันนานๆอะไรอย่างเงี้ยก็แยกเป็น part ๆจะดีกว่า มันจะได้ไม่กินเวลาไปเยอะด้วยไง ไม่ใช่อะไรหรอก นั่นแหละ เดี๋ยวผมว่าผมมาเล่นนอกรอบไปแล้วเห็นพลธนูข้างหลังว่าที่มันเป็นหมวกแดง เดี๋ยวจะดูว่าเวลต่อไปมันจะมีหมวกสีอะไรแล้วผมจะอัพแผงนั้นให้เต็มก่อนเว้ยพออัพเต็มใช่ป่ะแล้วผมก็จะมาอัพพลธนูบนป้อมพวกพลทหารบนป้อมไม่เก้าตัวเนี่ยจะมาไล่อัพ อัพไปก่อนเว้ยอะไรประมาณเนี้ย battle ต่อเลย ต้องมาไล่อัพอะคุณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้วผ่านมาแล้วสิบ wave ตอนนี้ นั่นแหละเราต้องมาไล่อัพ เพราะจะได้คลิปต่อไปที่จะได้เล่นก็ wave ไม่ใช่ดิ wave ต่อไปที่จะมาเล่นมันจะได้ตีง่ายขึ้นไงอะไรประมาณเนี้ย เออไปก่อนเลยไปก่อนเออ ยาวไปครับยาวไปยาวไปครับยาวไปเลยยาวไปฮะ ยาวไปครับยาวไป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 ไปเลยใกล้จบ wave แล้วครับใกล้จบ wave แล้วโอ้ยลิ้นพันกันแล้ว เฮ้ยเสียงรถโอ้โห ปล่อยปล่อยพลทหารลงไปช่วยหน่อย โอเค อ่า ไหนอัพดูก่อนเนี่ย เป็นหมวกทองหมวกเหลืองโอเค ยาวก่อนทนยาวๆเลย ตอนนี้เล่นมันยาวๆก่อน wave ที่หนึ่งร้อยสิบแปด ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบ wave นะฮะสิบเอ็ด wave นะฮะ ประมาณสิบ สิบเอ็ด wave ประมาณนี้ เฮ้ยคุณ level up เป็นสี่สิบเก้าแล้ว ยาวๆครับยาวๆบอกเลยยาวๆ ปล่อยตัวใหญ่ไปหน่อยแล้วมันยิงเข้าตัวใหญ่หน่อย mana มีหนึ่งร้อยสามสิบเก็บไว้ก่อนคุณอ่าปล่อยไปเพิ่มปล่อยไปเพิ่มฮะ mana หมดแล้วฮะ กิน mana มากเลยวะมันไม่มีอะไรที่เพิ่ม mana ได้มั่งเลยวะเนี่ย เอาเงินมาไปดูวิโลไปคุณต่อไปเลยยาวๆ อืมยาวๆเลยคุณ นี้ wave หนึ่งร้อยสิบเก้า ยาวๆ อืม โยนไปก่อนคุณไปก่อนยาวๆคุณปล่อยทหารในแถวล่างไปอ่ะ นี่กดโบนัส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ wave จะจบอยู่แล้วครับผม ยาวๆฮะยาวๆ โอ้โหโอ้โหฮะโอ้โห จบ wave สักทีสิครับจบ wave แล้วฮะ ต่อเลยคุณบอสฮะหนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบสาม wave มันกินเข้ามาในป้อมผมแล้วอ่ะ อาจจะต้องพอแค่นี้ก่อนคุณ ยาวๆฮะยาวๆ มันจะต้องได้อีก wave หนึ่งหรอมั้งน่าจะได้อีก wave หนึ่งแหละจะต้องมาอัพของแล้วมันเริ่มมัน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 กินเข้ามาแล้วอ่ะ ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ไหวมันก็ยังไหวอยู่แหละแต่อยากให้มันตีง่ายกว่านี้ขึ้นไงคุณอะไรประมาณเนี้ย โอเคคุณ wave ต่อไปเลย wave สุดท้ายแล้วฮะโอเคยาวๆ ผมต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มอีกเยอะเลยเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ปล่อยไปเลยคุณจะได้ทำเวลาให้ไวที่สุด เฮ้ยมีโอ้โหแม่งมีตัวบินมาแล้ว เอ๊ะช่างมันไม่เป็นไร ยาวๆคนยาวๆปล่อยทหารออกไป ปล่อยพลทหารหอกอะตายข้างหลังจอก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 เออ ยาวไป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  จะจบเวฟแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ดูดอนคนไปเข้ามาแล้วคนก็ได้ประมาณนี้แหละได้ประมาณสิบสี่เวฟประมาณนี้ แต่ก็ ขอไปเล่นนอกรอบก่อน สักใหญ่ๆเลย พักใหญ่เลยบอกเลยเล่นนอกรอบก่อนพักใหญ่เลย เหมือนจะเล่นง่ายนะคนแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด โอเคคน เจอกันคลิปหน้าแล้วเจอกัน เย้